วิธีทำความสะอาดท่อหลอดลมคอชั้นในค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องจากช่องหมอครอบครัวนะคะ วันนี้พี่น้องจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดท่อหลอดลมคอชั้นในค่ะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่เจาะคอนะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะคะ พี่น้องจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดท่อหลอดลมคอชั้นในนะคะ โดยผ่านสื่อการเรียนรู้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง ใส่ถุงมือนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือใช้มือข้างที่ไม่ถนัดของเราเนี่ยค่ะ จับท่อหลอดลมคอชั้นนอกไว้นะคะ ส่วนมือข้างที่ถนัดนะคะ ให้หมุนล็อกช้าๆค่ะ ล็อกที่บริเวณท่อหลอดลมคอนะคะ และถอดท่อหลอดลมคอชั้นในออกมาอย่างช้าๆนะคะ ค่ะ นำไปแช่ไว้ในน้ำทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เสมหะที่เกาะอยู่บริเวณท่อค่ะ จะได้อ่อนนุ่มง่ายที่จะทำความสะอาดนะคะ สาม ล้างท่อชั้นในด้วยน้ำสบู่หรือน้ำยาล้างจานนะคะ โดยการล้างทำความสะอาดทั้งด้านนอกด้านในนะคะ ทั้งด้านนอกด้านในให้สะอาดจากคราบเสมหะนะคะ ด้วยแปรงขนาดเล็กๆนะคะ จนกว่าเสมหะจะหลุดออกหมดค่ะ แล้วล้างด้วยน้ำให้สะอาดนะคะ โดยการเปิดน้ำก๊อกให้ไหลผ่านภายในท่อค่ะ ถ้าเป็นท่อพลาสติกต้องระวังอย่าให้มีรอยถลอกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้นำท่อชั้นในชนิดโลหะเนี่ยค่ะ ต้มในน้ำเดือดประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วนำมาวางไว้ให้ให้หายร้อนค่ะ สำหรับชนิดพลาสติกนะคะ ให้แช่น้ำยาไฮโปคลอไรด์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นาน สามสิบ นาทีค่ะ และล้างด้วยน้ำสะอาดเยอะๆนะคะ หรือด้วยน้ำต้มสุกมากๆค่ะ จนแน่ใจว่าไม่มีน้ำยาเหลือค้างอยู่ในท่อค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มทำความสะอาดและตั้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ ก่อนที่นำไปใช้ต้องสลัดท่อชั้นในให้แห้งก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่ห้า ก็ให้นำท่อหลอดลมคอที่เราได้ เอ่อ ต้มทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว วางจนเย็นแล้วนะคะ นำมาสลัดเอาน้ำออกให้ให้หมดนะคะ ก่อนค่ะ และก่อนที่จะนำไปใส่นะคะ ต้องดูแลเสมหะให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้าผู้ป่วยสามารถไอได้ เราก็ต้องให้ผู้ป่วยไอเพื่อขับเสมหะออกมาก่อน แต่ถ้าผู้ป่วยไม่สามารถที่จะไอได้ ก็ต้องดูดเสมหะรอบๆบริเวณท่อหลอดลมคอชั้นนอกนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ สวมท่อหลอดลมคอชั้นในกลับไปที่คอผู้ป่วยอย่างช้าๆนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้หมุน ล็อกท่อหลอดลมคอนะคะ ให้สนิทเพื่อป้องกัน ไม่ให้ท่อเลื่อนหลุดออกมาค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เก็บของให้เรียบร้อย แล้วก็ล้างมือทำความสะอาดค่ะ การทำความสะอาดท่อหลอดลมคอชั้นในนะคะ ก็ทำอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ค่ะ เพียงขั้นตอนง่ายๆนะคะ ทุกท่านก็สามารถที่ปฏิบัติตามได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ พี่น้องเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยและผู้ดูแลทุกๆท่านนะคะ ฝากแบ่งปันคลิปนี้ให้กับผู้ดูแลท่านอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ